ตอนสอน English อย่างไรให้เด็กพูดได้
Teacher, may I come in, please? Teacher, may I come in, please? May I come in, please?
นักเรียนจะขออนุญาตเข้าห้องทุกครั้งที่นักเรียนจะเข้าห้องภาษาอังกฤษนักเรียนจะต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษค่ะโดยการขออนุญาตเข้าห้องนักเรียนก็จะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ แต่ละชั้นก็จะมีระดับความยากง่ายแตกต่างกัน
Good afternoon, teacher. My name is Hanapha Moko. My nickname is Saipa. I am 8 years old. Thank you, teacher. Good afternoon, teacher. My name is Pitika Moko. My nickname is Fu. I am 8 years old. Thank you, teacher.
คุณครูคิดว่า ทุกวิชาสอนเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ถ้าเราเป็นครูภาษาอังกฤษ ยังพูดเป็นภาษาไทยก็ทำร้ายเด็กอย่างนั้นเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้กับนักเรียนค่ะ
ครูคลับคลับของคุณครูวันนี้ เรามายังโรงเรียนขนาดกลาง เป็นอำเภอเล็กๆ ในจังหวัดราชบุรี ที่ใช้เทคนิคการสอนภาษาอังกฤษให้เป็นเรื่องง่าย จนเด็กๆ สนุกและสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ ตอบโจทย์การศึกษาไทยในปัจจุบันครับ
สวัสดีถามตอบคำถามเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบ คุณครูก็จะถามว่าวันนี้เป็นวันอะไรถามไปอย่างเงี้ยทุกๆวันนักเรียนก็จะได้ประโยคว่าวันนี้เป็นวันอะไรถามตอบแน่นอนค่ะเด็กไม่เข้าใจแต่ว่า ครั้งแรกถ้าเราพูดเขาไม่เข้าใจแน่นอนแต่ว่าเราต้องทำแบบ แซนด์วิชค่ะ อังกฤษแล้วก็แปลไทย ในครั้งแรก ส่วนครั้งต่อๆไปนักเรียนเรียนรู้แล้วในครั้งที่หนึ่งครั้งต่อไปนักเรียนก็จะสามารถตอบเราได้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ลักษณะการถามแบบอย่างแรกก่อนนักเรียน listen and repeat listen and repeat yes if you would you have to say
Yes, I would.
What does it mean this sentence? Yes, I would. It means ใช่ฉันอยากกิน คุณครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ย เรียนรู้คำศัพท์ในบทก่อนค่ะเพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้พูดคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยครบทุกคนโดยการที่นักเรียนจะได้ฝึกการถามตอบ กับเพื่อนๆนะคะได้ครบทุกคนจำนวนคนนะคะ
What would you like to eat? I like to eat seafood. What would you like to eat?
I like to eat fried pork. What do you like to eat? I like to eat chocolate cake.
Yeah, you say chocolate cake. คุณครูก็จะเข้าแนะนำประโยค อย่างเช่นวันนี้ชั่วโมงนี้เรามีทั้งหมด 3 ประโยค ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ประโยคแรกก็คือประโยคที่จำกัดการตอบ จำกัดการตอบในที่นี้ก็คือให้เลือกตอบได้แค่ yes or no. Do you like bread? Yes or no? If you don't like, you have to say no, I. ครูพูดอะไรอ่ะ <laughs> ครูพูดภาษาอะไร บางคนที่เข้ามาที่โรงเรียนดอนทรายใหม่ๆเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วส่วนใหญ่ เขาจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ แต่ก็พยายามพูด กับเขาบ่อยๆ ทำตัวให้เหมือนเป็นเพื่อนกับเขาค่ะ ไม่ได้ดุไม่ได้บอกว่าถ้าเธอพูดผิดครูจะทำโทษนะ แต่ว่าถ้าเมื่อเขาพูดผิดคุณครูก็จะแก้ให้ว่าให้พูดแบบนี้ นานไปเขาก็จะสามารถพูดได้ค่ะ If you want, you have to say yes I would. Everybody say yes I would.
Yes, I would.
If you don't want, you have to say no I wouldn't.
No, I wouldn't.
Yes I would.
Yes, I would.
No, I wouldn't.
No, I wouldn't.
Would you like orange juice?
Yes, I would. No, I wouldn't.
Would you like grape juice?
Yes, I would. No, I wouldn't.
Good job. สอนเป็นประโยคไปเลย ว่าถ้านักเรียนต้องการที่จะสื่อสารว่านักเรียน ต้องการถามว่านักเรียนอยาก ก็ให้พูด ประโยคแบบนี้จำเป็นแบบ pattern เขาเรียกว่า pattern นะคะไม่ได้สอนเป็นว่า อะไร โครงสร้างของประโยคคืออะไรไม่ได้เรียงตามไวยากรณ์นะคะไม่ได้สอนไวยากรณ์แต่เราสอนเหมือนเป็นโครงสร้างของประโยคอะค่ะแล้วครูก็คิดว่าถ้าครูสอนไวยากรณ์ที่มันลึกๆลงไปอะนักเรียนก็จำไม่หมดและก็เอาไปใช้ไม่เป็นสู้เราสอนเป็นโครงสร้างว่าประโยคที่จะพูดแบบนี้พูดแบบนี้นะแล้วให้นักเรียนเอาไปสื่อสารหรือว่าสื่อสารกับเรานำกลับไปพูดกับที่บ้านมันได้ประโยชน์มากกว่าที่เราจะสอน ไวยากรณ์ค่ะ เดี่ยวๆใช่ค่ะ เพราะนักเรียนจะไม่มีทางเข้าใจ would คือ like you อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า what would you like to eat ถ้าให้คุณครูมาสอนว่าอะไรวางก่อนอะไร เด็กจำไม่ได้ แต่ถ้าให้จำเป็นเขาเรียกว่าอะไรชั้งเป็นแบบนี้นะคะ เป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยนักเรียนจะจำได้ Okay, everybody say food. Food. What does it mean, food? It mean อาหาร Next, drink. What does it mean, drink? It mean เครื่องดื่ม ครึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะ เด็กก็จะไม่ค่อยสนใจเราละ แน่นอนบางทีเขาก็อาจจะอยากคุยกับเพื่อน อยากจะดูแต่ในหนังสือ หรือว่าอยากจะดูเป็นอย่างอื่น เราก็ต้องดึงสมาธินักเรียนกลับมา คุณครูจะมีบทสนทนาที่เข้าใจระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ อย่างแรกคุณครูก็จะเรียก นักเรียนทั้งห้อง โดยไม่เรียกคำว่านักเรียน แต่เราจะใช้คำว่า class class นักเรียนก็จะตอบคุณครูกลับมาว่า yes yes เพื่อที่เข้าใจว่าคุณครูเรียกนะ เสร็จแล้วถ้าเวลาที่คุณครูอยากให้นักเรียน ดูสื่อนะคะ คุณครูก็จะมีวิธีการพูดว่า one two three look at me นักเรียนทั้งห้องก็จะตอบว่า one two look at you. Class class. Yes, yes. One two three look at me. One two, look at you. ครูไม่รู้นะคะว่าวิธีไหนคือดีที่สุด แต่ว่าครูก็จะใช้วิธีที่นักเรียนเข้าใจง่ายที่สุดและสามารถสื่อสารโต้ตอบเราได้ อันนี้ก็คือถือว่าสำเร็จในบทนั้นๆ ครูจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย <laughs> อย่างที่เห็นนะคะ ครูก็จะใช้ wireless mouse ค่ะ แล้วก็เดินรอบห้อง เราก็ต้อง eye contact กับนักเรียนทุกคนว่า เธอให้ความสนใจ teacher อยู่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ต้องกวาดสายตาดูทุกๆคนว่าพูดไหมหรือว่าสนใจหรือเปล่าไงค่ะ ถ้ายิ่งคนไหนไม่สนใจก็ต้องถามคนนั้นเลย เราก็ทำบรรยากาศให้เหมือนเราไม่ใช่ครูด้วยค่ะ ถ้าบอกว่า ถ้าเป็นครูที่ดุ นักเรียนก็จะแบบว่ามีกำแพงกันใช่ไหมคะ อย่างที่เห็นน่ะ ตอนที่เล่นโดมิโนใช่ไหมคะ ที่ถามเป็นทีละคนถามตอบถามตอบคนสุดท้ายก็จะเวียนมาถามครู ซึ่งเด็กก็ไม่กลัวที่จะถามครู เพราะว่า เขาก็กล้าพูดกับเรา เด็กแต่ละคนเนี่ยเขามีพื้นฐานการเรียนรับรู้เนี่ยไม่เท่ากัน อย่างเช่น บางคนเนี่ยคุณครู บอกแค่ครั้งเดียว พูดสอนแค่ครั้งเดียวเขาก็ สามารถพูดได้ แต่บางคนเนี่ยต้อง ต้องย้ำต้องซ้ำเราก็ไม่ละเลยนักเรียนเหล่านั้นนะคะ ในประโยคนี้นะคะ ก็เหมือนกับนักเรียนเป็นปลาปลาแต่ละตัวเล็กปลาแต่ บางตัวเล็ก บางตัวใหญ่แตกต่างกัน ก็เหมือนกับนักเรียนบางคนเก่ง บางคนไม่เก่ง แต่เราต้องว่าย ในน้ำเดียวกัน ก็คือเหมือนกับเขาอะต้องเรียนในห้องเดียวกับ ทุกคนจะต้องเรียนด้วยกัน เราก็จะต้องว่ายไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ Would you like spaghetti? Yes, I would. No, I wouldn't. Would you like ice cream? Yes, I would.
และนี่คือเทคนิคการสอนภาษาอังกฤษใน 1 ชั่วโมง ที่ทำให้นักเรียนสื่อสารได้ครับ สอนแบบแซนด์วิช พูดอังกฤษและไทย สลับกันซ้ำๆเพื่อให้นักเรียนคุ้นเคย เรียนรู้คำศัพท์ผ่านการร้องเพลง และท่วงท่าเพื่อฝึกการจำ เน้นโครงสร้างประโยคมากกว่าไวยากรณ์ และควรพูดซ้ำๆให้เด็กจำเป็นชุด หรือที่ครูเรียกว่า chunk เพื่อสร้างความคุ้นเคยของรูปประโยค ครูตั้งคำถามให้เด็กฝึกตอบเป็นประโยค มากกว่าให้ตอบแค่ yes หรือ no ที่สำคัญทุกห้องมีกฎที่ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างครูและนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปการเข้าห้อง หรือการใช้สัญญาณคำพูด ในการดึงสมาธิเด็กกลับมา หรือวิธีการเก็บเด็ก ซึ่งถือว่าเป็นการจัดการห้องเรียนได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ช่วง Upskill Reskill When in Rome do as a Roman do เมื่ออยู่ในกรุงโรมให้ปฏิบัติเหมือนกับชาวโรมัน ใช่แล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน บ้านเมืองก็มีคือมีแปร และมีกฎในแต่ละท้องที่ และห้องเรียน English เพลินๆนี้ก็เช่นกันครับ
ตั้งแต่เปิดเทอมเราก็จะให้นักเรียนรู้ classroom rules ก็คือกฎในห้องเรียนก่อนว่า ห้องเรียนภาษาอังกฤษอะมีกฎดังนี้ดังนี้ โดยครูมีกฎอยู่ 6 ข้อ ก็คือข้อที่ 1 ก็มาเรียนให้ตรงเวลานะคะ ข้อที่ 2 พูดภาษาอังกฤษเวลาที่คุณเนี่ยสามารถพูดได้ Speak English when you can. If you cannot, you can speak Thai. Teacher will translate you in English. ข้อที่ 3 นะคะก็คือ listen to your friends ให้เขาเนี่ยเคารพเพื่อนที่อยู่ในห้อง They have to listen to their friend and listen to teacher ก็คือให้ฟังคุณครูนะ and then don't use your phone แล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุดนะคะ try your best and have fun ทำให้ดีที่สุดในแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ของนักเรียนแต่ละคนแต่อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ย พยายามในส่วนของนักเรียนเองเนี่ยให้ดีที่สุด แล้วก็มีความสุขในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
Water, milk, orange juice, lemonade, seafood, noodle, spaghetti, dessert, ice coffee, hamburger.
ร่วมปลูกความรู้สู่การศึกษาที่ยั่งยืน